สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ปาน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับเพชรกล้ามีดหมอก็กลับมาพบทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ ผมนำเสนอนะครับ มีดควานช้างของหลวงพ่อเดิมนะครับนำไม้ฝักไม้ทั้งสองเล่มนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามทักทายกันมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ครับเรามาชมเล่มแรกกันนะครับ นี่นะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ พิเศษตรงที่ว่าด้ามเขา แกะนะครับนี่ แกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ เล่มนี้ฝักรวมด้ามนะครับ ยาวอยู่ที่ สิบหก นิ้วครึ่งนะครับผม นี่นะครับเป็นมีดควานช้างนะครับ มีดยุคกลางตอนต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับผม นี่นะครับ กันรัด ด้ามตรงนี้นะครับ เป็นแผ่นเงินนะครับผม เนี่ยครับ รัดด้วยแผ่นเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนแหมรัดฝักตรงนี้เป็นปีเนียมนะครับ นี่ครับ ทำจากไม้พยุงนะครับ ฝักนะครับ นี่นะครับ สีไม้พยุงเก่านะครับผม เก่าแบบธรรมชาตินะครับ ท่านใดนะครับ กำลังมองหาทักทายมาได้นะครับ นี่นะครับ เก่าเก่าเดิมเดิม เก่าเก็บเข้มขังนะครับ นี่นะครับ ตัวไม้เก่านะครับ จากธรรมชาตินะครับผม นี่นะครับ รอยเหี่ยวรอยย่นของเขานะครับ เก่าเก่าเดิมเดิมจาก นี่ครับ ดูความเก่าความแห้งการยุบตัวของไม้นะครับ ที่ยุบตัวที่แห้งจากธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ท่านใดกำลังศึกษาก็ลองศึกษาดูนะครับ นี่ครับปลายฝักก็ ห่อหุ้มด้วยแผ่นปีเนียมนะครับ นี่นะครับ การแห้ง การแตกการยุบการลั่นของไม้นะครับ นี่นะครับ ที่แห้งจากธรรมชาติของเขานะครับ นี่ครับ การรัดด้ามตรงนี้นะครับ เป็นแผ่นเงินนะครับผม ทำจากแผ่นเงินนะครับ นี่นะครับ แม่รัดตรงนี้เป็นปีเนียมนะครับ ดูสีไม้นะครับผมนี่นะครับ เก่าๆ เดิมๆ เก่าแบบธรรมชาตินะครับผม ติดต่อสอบถามทักทายมาได้นะครับนี่นะครับ เรามาชมใบมีดกันนะครับ นี่นะครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่เก้านิ้วครึ่งนะครับ เป็นมีดควานช้างนะครับนี่นะครับดูใบมีดนะครับ เสมาใบโพนะครับลอง ตอกรอยตอกรอยลึกนะครับ นี่ครับ ลองเลือดลึกนะครับ รอยตอกด้วยมือนะครับผมเดิมๆนะครับ ใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ คราบไคลนะครับธรรมชาตินะครับที่จับนี่นะครับ ผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ดูข้างนะครับนี่นะครับข้างเขา แห้งนะครับแน่นไม่โยกไม่คลอนเลยนะครับ สันมีดหนานะครับ เสมาใบโพนะครับผม นี่ครับดูรอยต่อเขาให้ชัดๆนะครับลึกๆนี่ครับตอกด้วยมือนะครับให้สังเกตดูรอยตอกด้วยนะครับ นี่นะครับ รอยตอกของเขา ตอกด้วยมือนะครับ จะมีการตรงลึกบ้าง ตื้นบ้างนะครับ เฉียวออกข้าง ก็มีนะครับนี่นะครับเขาเรียกว่าตอกด้วยมือ ลองเลือดก็เซาะด้วยมือนะครับนี่นะครับรอยตอกเราเซาะด้วยมือนะครับ เห็นไหมครับดูชัดๆนะครับ ท่านใดกำลังมองหาอยู่ก็ติดต่อสอบถามทักทายมาได้นะครับผม นี่นะครับ ชัดเจนนะครับนี่นะครับ ยกต้นต้น ช่างตอกนะครับผม ต้องใช้ ช่างตอกช่างตีเหล็กตอกนะครับ มาชมเล่มที่สองนะครับ นี่นะครับด้ามไม้ฝักไม้เช่นกันนะครับ ความยาวเล่มนี้นะครับ ฝักรวมด้ามอยู่ที่สิบห้านิ้วนะครับ นี่ครับ แกะเป็นพระราหูนะครับ ฝัก ด้ามเนี่ยนะครับ ด้ามแกะเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับ ด้านนี้ก็เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ การรัดด้ามแม้รัดฝัก เป็นแปะตังนะครับผม นี่นะครับ แกะเป็นพระราหู ปลายฝักก็ห่อหุ้มนะครับด้วยแผ่นแปะตังนะครับนี่นะครับโลหะแปะตัง ด้านนี้ก็แกะเป็นพระราหูเช่นกันนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม้มงคลพุทธคุณในตัวเลยนะครับผม นี่นะครับ ปลายด้าม เป็นยันนะครับนะโมพุทธายะนะครับผม การยุบการลั่นของไม้นะครับดูดีๆนะครับ เก่าๆธรรมชาตินะครับผม รอยแห้งนะครับมีน้ำหนักเบานะครับ ชมใบมีดนะครับความยาวของใบมีดอยู่ที่เก้านิ้วนะครับ นี่นะครับ ตอกเป็นยันตีนะครับผม อักขระนะครับชัดนะครับดูรอยตอกนะครับ มีมีด เข็นคาบไข่ ของธรรมชาตินะครับผม นี่นะครับรอยตอกนะครับ ใบมีดไม่ได้ขัดนะครับชโลมน้ำมันไว้นะครับ เพื่อ ถนอมใบมีดไว้นะครับผมนี่นะครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่ เก้านิ้วนะครับสันมีดหนานะครับผม นี่ครับเป็นยันตีทั้งสองด้านนะครับ นี่ครับดูข้างนะครับเก่าๆนะครับธรรมชาตินะครับ ข้างแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ ทุกอย่างมวลสารพุทธคุณต่างๆไม่ไหลออกมานะครับ นี่ครับดูกันชัดๆเลยนะครับผม ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ ครับผม ท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สามนะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ